ทุกท่านหลังจากที่ท่านได้ดูภาพดูคลิปไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีร่องรอยของการตัดจริง ๆ นั่นแหละ แต่ไม่รู้ว่าอ่าเขาตัดด้วยเหตุผลอะไรกิ๊ฟเป็นกิ๊ฟตัว C หรือว่าตัว E แบบนี้นะครับ ทุกท่านนะก็มีร่องรอยของการตัดทีนี้ การที่ตัดกิ๊ฟล็อกออกนะครับ ระยะนะครับเขาเรียกว่าระยะอะไรระยะบีบอัดนะครับ มันก็มีน้อยลงพื้นที่การบีบรัดมันก็มีน้อยลงนะครับดีไม่ดีค่า K ค่าความแข็งมันน้อยลงตามไปด้วย มันจะรัดไม่ดีมีโอกาสที่กิ๊ฟล็อกสลักลูกสูบจะหลุดทีนี้ หากถามว่านะครับหากถามว่า แล้วผมจะเอาที่ไหนมาใส่นะครับ ทีนี้มันก็เป็นปัญหาเกิดขึ้น เพราะว่าเราเคยเจออะไรรู้ไหม เราเคยเจอว่ากิ๊ฟล็อกนะครับที่เขาออกแบบมากับลูกสูบยี่ห้อนั้นๆนะครับกิ๊ฟล็อกที่เขาออกแบบมากับลูกสูบยี่ห้อนั้นๆนะกิ๊ฟล็อกแต่ละยี่ห้อนะครับ เส้นเล็กเส้นใหญ่ไม่เท่ากันนะครับกิ๊ฟล็อกแต่ละยี่ห้อเส้นเล็กเส้นใหญ่ไม่เท่ากันนะครับอ่าทีนี้ในเมื่อมันเส้นเล็กเส้นใหญ่ไม่เท่ากันนะครับ ดังนั้นองศาความกลมมันจะไม่เท่ากันอีกละนะครับ รวมไปจนถึงร่องที่เขาออกแบบมาเนี่ยนี่นี่นี่ร่องใส่กิ๊ฟล็อกนะครับอ่าแต่ละยี่ห้อจะออกแบบมาใส่ขนาดของกิ๊ฟล็อกของตัวเองนะอ่าทีนี้ถ้าหากว่าเราเอากิ๊ฟล็อกยี่ห้อ A มาใส่ B เอากิ๊ฟล็อก B ไปใส่ A แบบนี้นะครับ มันคนละยี่ห้อปัญหามันเกิดขึ้นเช่นกิ๊ฟล็อกเส้นใหญ่แต่ร่องที่ลูกสูบเล็กอ่ามันก็เข้ากันไม่ได้มีโอกาสที่จะหลุดนะครับ รวมไปจนถึงกิ๊ฟล็อกนะครับ เล็กแต่นะครับร่องของกิ๊ฟล็อกใหญ่มันก็อ่ามีโอกาสที่สลักจะเลื่อนหลุดออกมาได้เหมือนกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าดังนั้นก็ไปพิจารณาเอานะครับว่าจะทำอย่างไรดีนะครับ อย่าให้มันหายเป็นอันขาดยี่ห้อไหนก็ยี่ห้อนั้นไม่ควรสับสลับสับเปลี่ยนกันนะ และก็วิธีการใส่กิ๊ฟล็อกนะครับปากของกิ๊ฟล็อกจะไปอยู่ด้านบนเหมือนอ่าในคลิปที่ทุกท่านเห็นเห็นไหมปากของกิ๊ฟล็อกอยู่ด้านบนร่องบ่าของลูกสูบอยู่ด้านล่างนะครับ มันจะอยู่ตรงกันข้ามเสมอนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ดังนั้นเอาแนวทางนี้ไปใช้ไปพิจารณาก็แล้วกันนะครับ คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ